ขึ้นมาเต็มๆเลยครับ
ผู้สิไปไสปู่ว่าติดตาม
รูดเป่านะครับเนาะ
แม่น
ในเมื่อนิมนต์เพิ่น
แม่น
ในเมื่อเฮ็ดตามคำเว้าคำจาเนาะ
ค่ะ
ครับ
มา
อธิษฐาน
มาเฮ็ดงานให้ปู่เนาะค่ะเนาะ
เออมาทำงานให้ปู่ก็คือเป็นผลสำเร็จเดี๋ยวนี้แม่ครูกำลังเสียอัญเชิญองค์ปู่ไปขึ้นทั้งหอทั้งห้องห้องปู่ชีพขาวเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้มาหยิบลอตเตอรี่กับ
สวัสดีค่ะ
มาเมืองว่าแม่ครู่หยิบตัวใดนะครับ
แม่ครูนะคะเด้อ
พี่น้อง
เดี๋ยวโซ่ให้ เอฟ ซี มันก็ได้ค่ะเด้อ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นสู้ไฟสู้มันเนาะ
ครับผม
เก้าห้ามันหลายสิเฮียมามื้อนี้ได้มาต่างจังหวัดบ่ต่างประเทศเด้อค่ะ
ต่างประเทศ
ได้ได้หนึ่งหาละค่ะอ้าวโชว์หน่อยน้องเยม
ครับ
หนึ่งห้า
เมืองน้ำกันนะครับ พี่น้อง
ค่ะหนึ่งหาด้วยค่ะหนึ่งหา
หนึ่งหานะครับเนาะ
หนึ่งหาค่ะอันสิมีแตกต่างได้ค่ะมีหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งวันเลย
หนึ่งห้าหนึ่งเก้า
หนึ่งหาหนึ่งเก้า
หนึ่งหาหนึ่งเก้าเก้าห้า
เก้าหาพี่น้อง
เออเก้าหานะคะเนาะปู่บอกให้มาหยิบเป็นมาค่ะแม่ครู
อ่ามาพอดีมาธุระผู้อาจสิดึงมาเพราะว่าแถวอุดรเฮามันมัน
ครับ
บ่
ครับ
ก็เหมือน
บ่มีค่ะ
ค่าเก้าหาบ่มีนะคะเก้าห้าและหนึ่งห้าไม่มี
ครับ
นี่ล่ะค่ะแม่ครูมาถึงจับได้หลายค่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้เยอะมากเลยมันออกหนึ่งหากับเก้าหาแล้วค่ะ
อย่าลืมมาเสาศาลานะคะ
เสาศาลา
นี่ค่ะ
นี่ล่ะค่ะ
สิบห้าต้น
มือแม่ครูสิออกมาจากหอปู่มาอัญเชิญองค์ปู่พระพิฆเนศนะคะปู่ก็ว่าให้ไปหยิบหนึ่งห้าด้วยเก้าห้าและหนึ่งห้าด้วยค่ะเด้อแต่แม่ครูแต่แม่ว่าแม่ครูกลับไว้หนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้าห้าห้าเก้าแล้วก็
ครับ อืม หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เก้าห้าห้าเก้า
เออแล้วก็เพิ่มกับสิบห้านำนะคะ
แล้วก็สิบห้าพี่น้อง
บอกแต่ความเก่านะแม่ครู
หนึ่งห้าห้าหนึ่งความเกิดสิบห้า
ย้ำเราย้ำอีกนะคะคือเมื่อคืนนี้เนาะค่ะไปอัญเชิญองค์ปู่
<laughs> ครับผม
แม่ค่ะ
พิฆเนศกับอันปู่หยังก็ล่ะเรื่องปู่มนาคาค่ะพญานาคปู่
ครับผม
พญานาค
พญานาคค่ะที่ประเทศนะ
ครับ
องค์ปู่ใหญ่พอดี
ปูใหญ่นะครับเนาะ
ให้ว่าเพิ่นจะบูชาปู่มาตั้งว่าสามสิบกว่าปีแล้วค่ะสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ครับ สามสิบกว่าปี
ค่ะวันนี้ก็ถึงเวลา
โอ้เขาเต็มๆเนาะค่ะแม่ครูเนาะ
ค่ะถึงเวลา
ช่างเสยฝันว่าอันเจวัน
ค่ะ
ค่ะ
เอาเงินไปให้สองแสน
วันนี้ วันนี้แม่ครูก็เลยจักซี่แม่ครูก็เลยไปอัญเชิญเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วบัดนี้ปู่ตาเพิ่นก็เลยเข้ามาก็คือปู่ตาเพิ่นไปคุยกันนะคะ
แม่ค่ะเพิ่นสิ
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยขออาหารแลงเนาะค่ะ
ครับผม
โอ้ยมาต่างจังหวัดก็ยังขอต่างประเทศอยู่ปู่เลยว่า
แม่
<laughs>
ค่าน้ำมันก็แพงปู่ว่าบักเสี่ยเอกขับรถมา
ค่ะ
ครับ
ตอนแรกให้แปดสิบบาท
ค่ะว่า
ปู่ก็เลยบอกว่า แปดสิบบาทเฮ้ยน้ำมันมันก็คืนได้แบบเสียเอง
ครับ
เดี๋ยวพอจะให้เอาเก้าสิบไปไปจับใจ
เอาเก้าสิบนะครับเนาะ
ไปจับได้เก้าสิบไปจับได้ค่ะ
ออกเต็มเต็มเลยค่ะแม่ครู่เก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วกับปูก็เลยบอกว่า
เมื่อคืนได้เกือบแสนเสี่ยเอกได้
แล้วปูบอกให้รูดบ่ค่ะรูดเป่าแล้วค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วกับบ้านบ้านเลขที่บ้านเลขที่เพื่อนอ่ะเจ็ดหนึ่งสามสามแปดสามแปดออกตรงๆสามแปดจะออกตรงๆ
พี่น้องเอฟ ซีบางท่านสิได้อยู่ เออสามแปดออกตรง
อืมครับแบบอืม
เนาะค่ะแม่ครู่
ๆ เมื่อคืนเสี่ยเอกได้สองสองอันต่างประเทศทั้ง
ได้ค่ะ
แมนว่าจะ
สองเลย
สองรายการ
ได้สามแปดได้เก้าศูนย์แล้วก็ได้สองสองนะคะเนาะเพราะว่าปู่ว่ารูดเป่า
ครับผม
พูดเป่า
รูดเป่าเลยพี่น้อง
แมนแต่ว่าเป่ามากที่ดีค่ะ
เมื่อคืนมาเต็มๆเลยครับ
ไปไปปูว่าติดตาม
ค่ะ
รูดเป่านะครับเนาะ
แมน
ในเมื่อนิมนต์เพิ่น
แมนค่ะ
ในเมื่อเฮ็ดตามคำเว้าคำจาเนาะ
ค่ะ
ครับ
มา
อธิษฐาน
มาเห็นงานของปูเนาะค่ะเนาะ
เออมาทำงานให้ปูก็คือเป็นผลสำเร็จเดี๋ยวนี้แม่ครูกำลังเสียอัญเชิญองค์ปู่ไปขึ้นทั้งหอทั้งห้องห้องปู่ชีพขาวเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทะเบียนรถก็หนึ่งหกแปดสี่นะคะหนึ่งหกแปดสี่แล้วค่ะเด้อ
หนึ่งหกแปดสี่
ค่ะ
หนึ่งหกแปดสี่
คือเรียนได้เนาะค่ะเมื่อนี้เนาะกินได้เหมือนมือเนาะ
ค่ะ
ครับ
สีขั้นนี้กับว่าแน่
อืม
หนึ่งหกแปดสี่
หนึ่งหกแปดสี่
ค่ะ แล้วการ พอดีสร้างเสยฝันฝันเห็นวันกับวันเกิดที่ยี่สิบเจ็ดวันจะซื้อไว้แล้วออกสองเจ็ดเจ็ดสองเมื่อกี้เนาะเนาะ
หวานดี
อืม
ออกเจ็ดสองเมื่อกี้
<laughs>
กินอย่างเดียวค่ะ
อยากกินน้ำเด้ไปแต่แซ่บว่าซั่น
แซ่บค่ะ
หวานดีค่ะ
หวานค่ะ
เจ๊เจ๊แตงโมอยู่หอปูครับบ่ได้มานำ
อันนี้คือมะม่วงค่ะ
มีแต่เสี่ยเอกกับน้องณัชชา
อืมอันนี้ก็บักม่วงนะคะบักม่วงแช่เย็นแซ่บแซ่บ
มาแรงเดือนค่ะ
มาเลี้ยงกับนี่เนาะค่ะ
<laughs>
มาเลี้ยงมาตวง
มาแรงเดือน
แรกวัน วันจะขึ้นหนึ่งนะคะ อันนี้ปูแล้วค่ะปูเป็นเก้าค่ะหนึ่งเก้า
ครับรอบรอบบ่ายนี่เขาจะไปตัวใดครับรอบบ่าย
เอาลองเทียบ
ต่อไป
แม่ครูว่า ล่องล่องเหรียญทะเบียนรถปูเนาะ
ครับหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
หกแปดสี่
อ่าแล้วก็
ท่านหนึ่ง
แล้วก็ หอปูที่ผาขาวเก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปดนะคะ
ลองมึงเนาะ
ครับ
ลองเบิดเบิ่งเพื่อสิได้
กับหาเก้าอีกเนาะค่ะแม่ครู
บ่ลองเบิ่งเพื่อสิได้ซื้ออันบักม่วงกินเรียก
เมื่อเมื่อเช้านี้แม่ครูบอกว่าซื้อหาเก้า
อืม
วันนี้ไปซื้อหาเก้าวันถือ
นั่น
เต็มเต็มนะครับพี่น้อง
นั่นเพื่อ บอกวันมื้อเช้าเนี่ย
แม่ครูว่าโอ้พอแม่บ่
ครับ
ห้าเก้า
เอาดอกแม่ว่าได้หน่อยพอเออแม่บ่เอาวันเอาเองก็ได้ก็ได้เอาสิค่ะ
ก็ดอก พอพอดีอันนี้ก็พอได้กินได้ค่า
ครับผม
แม่น
บักม่วงเลยค่ะบักม่วงตอน
พอดีเลยค่ะบักม่วง
ครับผมจะแซ่บนะครับ
ตอนเที่ยงตอนบ่ายค่ะ
มาธุระต่างจังหวัดครับพี่น้อง
ก็ต้องได้แจก
แม่พูดอาจจะหิวค่ะ
หวานค่ะ
แต่ว่าเกี่ยว
ลูกรถมาเจียบิน
แม่นค่ะ
แซ่บ
<laughs> อ่า
กินกินอ่างว่าก็ในคาง
<laughs> กินอ่างครับ
บ้านก็อยากเพราะว่า
ค่ะเพราะว่าวันลงมาอย่างเงี้ยโอ้เป็นจะแซ่บเลยเนาะเดี๋ยวไปซื้ออีกค่ะตอนกลับ
<laughs>
นี่แหละเพิ่นว่าอาหารพ่อกระเทือน
ต้องใช้ปูไว้
แวะกินทางห้างก็แซ่บ
ค่ะต้องใช้ปูอย่างเนาะค่ะเนาะต้องใช้ปูอย่าง
จะกินข้างทางแซ่บด้วยพี่น้อง อย่าลืมนะครับหนึ่งหกแปดสี่นะครับเนาะ
เพื่อนกับภาพ
พาไปกินจั่ว
พาปูไปกินก้อยดึก
กินก้อยดึกนะครับ
ค่ะโอ้แซ่บค่ะแซ่บ
น้อง น้องหญิงไม่เคยกินยักยา
ครับ
ที่กินเป็นยานด้วย
ค่ะ
กินอะไรยัง
อย่าลืมสิบหานะพี่น้องงวดนี้
จูนะคะเนาะ
จูมีหักตับค่ะ
สิบหากับเก้าหานะครับเนาะ
ตับหวาน
จูแล้วก็ตับหวานปูก็ให้อาหารพร้อมแน่
สิบห้าและเก้าห้าอย่าลืมซื้อนะพี่น้อง
ให้ค่าก้อย
อืมยากกว่าความมันมา
แล้วขึ้นค่าก้อยดึกค่ะสามสามกับมาดึกค่ะเดี๋ยวค่ะแม่
ครับ
โอ้
ครู
ครับ
ไม่พูดจะรางวัลหลาย
มันถือเหมือนทั้งสามเลยค่ะหนึ่งสามหนึ่งแปดมาเลขที่ค่ะปูบอกให้หนึ่งสามแปดออกทั้งสามตัวค่ะแม่ครูสองรอบ
อืม
ครับ
อืม
สามหนึ่งแปดแล้วก็มาแปดหนึ่งสามค่ะแม่ครู
เพราะ
เออ
แล้วก็มาแปดแปดหนึ่ง
ว่า เพราะว่าเลขทุกตัวเนาะค่ะที่ปูเพิ่นเว้ามามันก็มีรางวัลเนาะค่ะเฮาก็
แม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หยิบจับไว้แม่ครูที่หยิบจับตัวนี้ก็มีหนึ่งห้าห้าเก้าเก้าห้าแล้วก็หนึ่งเก้าเรื่องหนึ่งเก่าก่อนอย่าลืมหนึ่งเก่าเลยค่ะเด้อ
ครับ หนึ่งเก่านะเลยพี่น้อง อย่าลืมหนึ่งเก่านะครับ
หนึ่ง
แต่
หอยัง
เก้า
แต่ว่าจะมักแต่ว่ามักมันมัก
คะ บ่แม่นหอค่ะเซเว่น
แต่ว่า
<laughs> ยังบ่หอค่ะ
อาจจะเรื่องว่าค่ะเจ็ดเจ็ดกับหนึ่ง
เจ็ดกับหนึ่ง
เซเว่นแล้วค่ะว่าหนึ่งเจ็ด
ลงมาบางหนึ่งหันแม่ครูก็มาหยิบจับหนึ่งเก้าหนึ่งห้า
หนึ่ง
กับเก้า
แล้วก็
เก่าหนึ่งห้าเ
ห้า
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ก้าห้านะครับเนาะ
หรือว่าสีเสียงตัวนี้ก็แล้วแต่นะคะ
ห้ากับเก้าห้านะคะ
มีสำนีสามคู่พี่น้อง
ลอตเตอรี่ที่แม่ครูหยิบจับ
แถมให้อีกตัวหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
ได้
เก้าศูนย์แจก
เมื่อกี้นะคะ
แถมเก้าศูนย์ให้น้ำเจียมันว่า
อ่าแถมเก้าศูนย์เพราะว่าตามทุกงวดค่ะเก้าศูนย์
ครับตามจังหวัด
เดี๋ยวก็ถึงบ้านค่ะ
ค่ะ
ครับ
ปู่บอกว่าให้สัญญาใจใต้ต้นมะขามที่นั่งของกอย
ครับ
ตองวด
ต่องวดพี่น้อง
ให้บักเสียเอกเอาแป้งไปลวกบักเสียเอกท่าแป้งหนาขาวๆเด้อแล้วอีนั่งกอยเอาแป้งไปลวกแล้วก็เฮ็ดอันแล้วก็มาหลอกก็ทันเลยค่ะโผล่หนาออกมาเก้าศูนย์
น้องนาชาเห็นแม่กินเป็นแต่แซ่บแล้ว
ให้บักเสียเอกโผล่หนามาเก้าศูนย์ค่ะไม่พูด
มะม่วงเปรี้ยวเลยค่ะ
ครับ มองเปรียว
กินย่างเดียวกินย่างเดียวว่าสนใจยังเลยตอนนี้
เจ้าก็แซ่บนี่แบบปักแวบปั๊มน้ำมัน
แม่นค่ะเอากลับไปหมุนเลนเนาะค่ะเนาะหนึ่งหกแปดสี่คือหมุนเลนได้เหมือนมือค่ะ
ครับผม หนึ่งหกแปดสี่
อย่าลืมนะคะ
แมน
ครับอาหารรายวันรอบบ่ายนี้นะครับเนาะ
เด้อ
แมนค่ะ
หนึ่งหกแปดสี่กับหอปูชี
เดี๋ยวถึงหอแล้วก็เสียนเสื่อนปูเนาะค่ะ
ขาวเก้าเก้าแปดนะคะ
แล้วก็สิเห็นว่าหน้าตาพระปูพระพิฆเนศเป็นรอขนาดไหน
ครับผม
ค่ะ
พร้อมกับปูนาคานะคะ
แมนค่ะเดี๋ยว
ครับผม
พญานาคใหญ่แล้วค่ะ
ค่ะกินโชว์ไปหนึ่งแมตช์
ฮะ
อืม
ผู้อยากกินของสมมัน
อืมผมแขผู้สำเนียงมันขึ้น
ตอนนี้น้ำลายของเอกกันย่อยน้ำลายหน้ากันย่อย
อย่าลืมมันเจ็ดสิบเอ็ดด้วยเพื่อน
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดซีเว่นอีเลฟเว่น
เอฟ ซี เอ้ยไปซื้อมากินแล้วมันแสบแล้วกับม่วง
กินอ่างเอฟซีครับ
แสบกันวันเนี่ยกันน้ำลายบ่ไหวแล้ว
จำน้ำลายไว้
ก็ให้แม่คู่ก่อนค่ะ
เดี๋ยวกินอีกอย่างนะคะ
แล้วค่อยไปซื้อค่ะ
อืม มันแซ่บเลยอ่ะ
อย่าลืมเจ็ดสองเด้อ
แต่น้ำพริกกะปินะคะแม่ครู
เจ็ดสองออกไปเมื่อเช้านี่ครับเจ็ดสอง
น้ำพริกกับ
โอ้นี่พี่ตะปูเลยโอ้ว่าแม่น
บัวค่ะเขาต้องซื้อเอา
บ่ขอบ่ได้จักหม่องมันบ่ได้
ครับรอบบ่ายนี้บ่แน่นะครับล่องล่องเมืองล่องไปลุ้นกันนะครับรอบบ่ายนะครับเนาะ
อ่าลองลุ้นรอลุ้น
ครับ
ต่อไป
อยู่น้ำลายนี่แม่ครู
อยากเลยมา
<laughs> เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับบ่ค่อยได้เห็นจัง
อืม
แสดงว่าปูแสดงว่าปูอยากแล้วค่ะเนาะ
ซี่นะครับโดนๆออกมาทีนึงนะครับ
อืม เรียกมันบุกหน่อย
<laughs> โดนๆ
แต่มันอยากกินซอยจั่วอยากบ่เคยกิน
<laughs>
เอาตอนตับคาพี่ล่ะ เราเห็นมาสองจานแล้ว
น้ำลายไหลไหมครู่ตาแซ่บคักว่าซั่น
สงจานแล้วค่ะเมื่อคืน
น้องหญิงก็กินว่าซั่นบ้านก็กินว่ากินแค่นั้น
เดี๋ยวกลับไปนี่ค่ะเดี๋ยวไอ้
หัวว่าซั่นกินแล้วบัดนี้
คันปูให้อาหารกลางวันนี่กลับไปนี่เดี๋ยวสิไปเรียกพ่อจุดอีกเลยค่ะแม่ครู
เนาะ
ค่ะ
มันหันเนาะอ้าวกินอีกแล้วว่า
เอา
<laughs> ตอนสุดท้ายว่าจะ
ครับเดี๋ยวต้องโทรมาทางเบอร์โทรกันเลยนะครับเนาะพี่น้องเอฟ
อ่า
ซี ครับผม
ค่ะตัวไหนค่ะปูตัวไหน
จะดีพูดได้กันอย่าเปล่าได้กินบักม่วงเสียบละ
ปูปูบอกกันนะคะว่าแต่ว่าจะกินก้อยอยู่ก็ค่ะ
หนึ่งหกแปดสี่ครับผมเลขทะเบียนรถหนึ่งหกแปดสี่นะครับเนาะ
ก้อยกลับไปนี่ต้องไปเลี้ยงก้อยปูอีกเลย
รอบบ่ายนี้บ่แน่นะครับเนาะ รอบบ่ายนี้นะครับเนาะ
มื้ออื่นนะคะมีหนังตะลุงแล้วก็มีลำถวาย
มื้ออื่นมาพอกันได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีหนังตะลุงให้เมืองพี่น้อง
แล้วก็ มีมีโรงทานเนาะค่ะเนาะ
มีโรงทานพร้อมมื้ออื่น
ลงทานมีค่ะผู้ใดอยากมารวมนำกับมาได้อค่ะ
นะครับผม มื้ออื่นก็เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับ
ค่ะวันที่ยี่สิบหกนะคะวันที่เก้าค่ะยี่สิบหก
ครับผม
ยี่สิบหกค่ะ
ค่ะ เอาว่าถือไว้แม่เด้อไปกินทั้งเฮียใส่พ่อเสีย
<laughs>
คือทั้งเฮียใส่โอ๊ย กำลังแสบ
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่มารับชมรับฟังนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศให้เมืองนะครับเนาะอย่า
ค่ะ
มาค่ะ
ลืม หนึ่งเก้าห้าเก้า ประกะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่งห้าแล้วก็เก้าห้าเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ที่แม่ครูหยิบลอตเตอรี่มื้อนี้เนาะค่ะ
แถมให้ก็คือ เก้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
เก้าศูนย์พี่น้อง
แถมเก้าศูนย์แล้วเนาะ
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะที่มารับชมรับฟังนะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งหมกม่วงทั้งอันนี้ละ
ในคลิปนี้นะครับเนาะ ครับผม
แต่มันเสียหิวมันจะใส่ละมัน
ขอบคุณพี่น้องเอฟ ซีหลายๆนะครับเนาะ
เอาค่ะว่าแม่อิ่มมา
<laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ